จะพาไปดูเรื่องของการวัดความเครียดของท่านนายกรัฐมนตรีนะ เมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศค่อนข้างสบายๆนะคะ
ครับ
ทั้งนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปกับคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ไปทดลองเครื่อง Biofeedback หรือเครื่องคัดกรองสภาวะสุขภาพจิตนะคะ ก็ปรากฏว่าผลที่ออกมาเนี่ยนายกมีความเครียดสูงนะจริงๆท่านนายกก็บอกว่าก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะที่วัดออกมาแล้วเนี่ยมีระดับความเครียดที่สูง แต่ก็ยอมรับนะคะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยแบกความหวังของพี่น้องประชาชนไว้ ปัญหาเต็มไปหมดก็ต้องเป็นธรรมดา ถ้าไม่เครียดก็ไม่ใช่คนที่แคร์ต้องแคร์ครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้สำคัญ แต่ไม่เป็นไรแบกได้ พยายามจะออกกำลังกายเป็นประจำ มีโอกาสก็วิ่งบ้าง แต่ก็น้อยลงนับตั้งแต่มารับตำแหน่งนะคะ พอได้ไปเล่นฟุตบอลเขาก็รู้สึกเหมือนแบบสบายใจขึ้นนะ แล้วก็ดีใจที่ได้เล่นกีฬาที่ชอบนะคะ